ทวีปยุโรป
ประเทศเบลารุส ชื่อเมืองหลวง มินสค์ จำนวนประชากร เก้าล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ธงชาติ ศาสนาคริสต์
ลักษณะเด่น เป็นประเทศที่ไม่ติดทะเล มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ เศรษฐกิจหลักของประเทศคือ อุตสาหกรรมการผลิตรถแทรกเตอร์ และเครื่องจักรกลทางการเกษตร เคยเป็นประเทศที่เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต สถานที่ท่องเที่ยว มินสค์ เมืองหลวงของเบลารุสแห่งนี้ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัส อย่างจัตุรัสอิสรภาพ สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่เหมาะกับการเดินยามค่ำคืน เพื่อชมแสงไฟของเมือง ถนนอิสรภาพที่เป็นถนนสายหลักของเมือง และมีคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆมากมาย ตลอดจนถึงคลับและงานดนตรี อุทยานแห่งชาติเบโลเวสกายาปุชา อุทยานที่ครอบคลุมพื้นที่เบลารุสและโปแลนด์ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับป่าเขียว และสัตว์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ อย่างควายไบซันสายพันธุ์ยุโรป ม้าโคนิก หมูป่า และเอลฟ์ยูเรเชีย ช่วงฤดูหนาวจะเปิดพิพิธภัณฑ์ในอุทยานแห่งชาตินี้ โดยมีซานตาคลอสเวอร์ชันเบลารุสมาปรากฏตัวให้เด็กๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ปราสาทเมียร์ เป็นปราสาทซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบหก ตั้งอยู่ในจังหวัดกอดโนของเบลารุส โดยมีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างบาโรก โกธิก และเรเนซองส์ ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสกับสวนดอกไม้สไตล์อิตาลีและทะเลสาบเทียม และแน่นอนปราสาทนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเรียบร้อยแล้ว
ประเทศฮังการี ชื่อเมืองหลวงบูดาเปสต์ จำนวนประชากร เก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นคน ธงชาติ ศาสนาคริสต์
ลักษณะเด่น หนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นที่ราบในที่ราบพันโทเนีย เป็นที่ราบในยุโรปกลาง ที่เกิดขึ้นเมื่อทะเลพันโทเนียใน ห้าจุดสาม ถึง สองจุดห้า ล้านปีก่อนปัจจุบัน เหือดแห้งลง ที่ราบแพนโทเนียเป็นธรณีสัณฐานที่เปลี่ยนแปลงของเทือกเขาอัลไพน์ โดยมีแม่น้ำดานูบแบ่งที่ราบออกเป็นสองส่วน คือ ที่ราบฮังการีใหญ่ และที่ราบฮังการีน้อย เหมาะสมแก่การทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ สอง มีแม่น้ำดานูบที่ยาวเป็นอันดับสองของทวีปยุโรป รองจากแม่น้ำวอลกาของประเทศรัสเซีย และมีแม่น้ำทิสซ่าหรือแม่น้ำทิสซอไหลผ่านประเทศ สถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง สะพานเชน สะพานที่พาดระหว่างแม่น้ำดานูบเพื่อเชื่อมฝั่งบูดากับฝั่งเปสต์ไว้ด้วยกัน มีความสวยงามระดับที่นับว่าเป็นสะพานที่สวยที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ สะพานแห่งนี้จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของฮังการี สอง อาคารรัฐสภาฮังการี มรดกงามทรงคุณค่าริมแม่น้ำดานูบ ได้รับอิทธิพลจากอาคารรัฐสภาในกรุงลอนดอน เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอกอธิก มีห้องต่างๆเกือบ เจ็ดร้อย ห้อง เสมือนพิพิธภัณฑ์เก็บประวัติศาสตร์และสมบัติของชาติ ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎอันศักดิ์สิทธิ์แห่งฮังการี ถือว่าเป็นเมืองที่พันของฮัง สาม เกลเลอร์สฮิล เป็นจุดชมวิวสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งสองด้าน ทำให้เห็นทัศนียภาพของกรุงบูดาเปสต์ได้โดยรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองบูดาเปสต์ จุดน่าสนใจบนเขาเกลเลอร์คือ อนุสาวรีย์ชิทาเดลลา เทพีถือใบมะกอก หรือที่รู้จักคือเทพีเสรีภาพของประเทศฮังการี
ประเทศฝรั่งเศส
Dans ses bras, qu'il me parle Tout bas, je vois la vie en
เมืองหลวง ปารีส
Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les
จำนวนประชากร หกสิบเจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันคน
Il est entré dans mon cœur
ธงชาติ ศาสนาคริสต์
dont je connais la
ลักษณะเด่น มีเมืองตูลูสศูนย์กลางแห่งอุตสาหกรรมการบิน เป็นที่ตั้งของโรงงานแอร์บัส ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องบินพาณิชย์รายใหญ่แห่งหนึ่งของโลก และยังเป็นแหล่งผลิตรถไฟความเร็วสูงของฝรั่งเศสอีกด้วย มีแม่น้ำไนล์ที่มีต้นกำเนิดคือเทือกเขาแอลป์ มีฉายาว่าแม่น้ำถ่านหิน เพราะเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งถ่านหินไหลผ่านในประเทศ เป็นเมืองที่เจริญทุกอย่างทั้งการเป็นอยู่ คมนาคม การขนส่ง เกษตรกรรม อุตสาหกรรม สถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ เมื่อพูดถึงปารีสต้องนึกถึงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุด ใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุด โดดเด่นด้วยพีระมิดแก้วในฉากของภาพยนตร์เรื่อง ดาวินชีโค้ด รวมทั้งภาพเขียนชื่อดังอย่าง โมนาลิซา ผู้หญิงผมยาว สวย เสื้อดำ ใช้เทคนิคการวาดขั้นเทพ อาจารย์กล้ายังเรียกพี่ และมีงานศิลปะทรงคุณค่าอีกมากมายในณที่นี้ สอง วิหารมงแชงมีเชล วิหารกลางเกาะ กลางทะเลริมชายฝั่ง ที่แค่ฟังว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ตั้งอย่างโดดเด่นเดียวก็พาให้ร้องว้าว ที่สำคัญยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นสิ่งหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกตะวันตก แถมด้วยความคลาสสิกของสถาปัตยกรรมที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี สาม ชายหาดเฟรนช์ริเวียร่า ทะเลที่ขึ้นชื่อว่าสวยเด็ดที่สุดของฝรั่งเศส ตั้งอยู่ทางตอนใต้บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีน้ำทะเลสวยใส หาดทรายสีขาว และมีแดดดีตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการอาบแดดอย่างที่สุด
ทวีปแอฟริกา
ประเทศบอตสวานา ชื่อเมืองหลวง กาโบโรเน
จำนวนประชากร สองล้านสองแสนห้าหมื่นสองร้อยหกสิบ คน
ธงชาติ ศาสนาคริสต์
สถานที่ท่องเที่ยว ดินแดนสามเหลี่ยมแม่น้ำโอกาวันโก เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำในประเทศบอตสวานา ได้รับฉายาว่ารัตนะแห่งคาราฮารี เปรียบเสมือนโอเอซิสของทะเลทรายคาราฮารีที่แห้งแล้งของแอฟริกา อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ทำให้เป็นพื้นที่ที่ที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และยังได้รับ การขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกของโลกที่ หนึ่งพัน ของโลกด้วย ภูเขาโซลิโลถือว่าเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก เนื่องจากมีภาพประติมากรรมที่หิน ซึ่งเป็นภาพโบราณ ทำให้เล็งเห็นถึงว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์นับพันปี ทะเลทรายคาลาฮารีครอบคลุมพื้นที่ในประเทศบอตสวานา แอฟริกาใต้ และนามิเบีย มีฝนตกอยู่บ้าง ทำให้ทะเลทรายคาลาฮารีเป็นทะเลทรายที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในแอฟริกา มีสัตว์จำนวนมากและสภาพภูมิประเทศคล้ายกับทุ่งสะวันนา อากาศกลางวันร้อนจัด กลางคืนหนาวติดลบ ความแห้งแล้งของคาลาฮารีเกิดจากกระแสน้ำเย็นเบงเกลา ซึ่งไหลจากมหาสมุทรแอนตาร์กติก ผืนทรายแห่งนี้เป็นถิ่นอาศัย ของ คนซาน เป็นชื่อกลุ่มคนดั้งเดิมของภูมิภาคแอฟริกาใต้ บางครั้งเรียกว่าบุชเมน พวกเขาอาศัยอยู่มานานกว่า สองหมื่น ปี มีหลักฐานคือ ภาพวาดฝาผนังหินในเทือกเขาโซลิโลของบอตสวานา เป็นเครื่องยืนยันถึงมรดกอันทรงคุณค่าของทวีปแอฟริกา นักวิจัยระบุว่าเป็นชนเผ่าที่มีความเก่าแก่ที่สุด และเป็นกลุ่มมนุษย์แรกๆของโลก พวกเขายังชีพด้วยการล่าสัตว์ และมีธรรมเนียมอันโดดเด่นคือ การเต้นรำรอบกองไฟ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในชุมชน และยังเชื่อว่าสามารถรักษาอาการป่วยได้อีกด้วย ปัจจุบันพวกเขาโชว์การเต้นของเผ่าให้แก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชม และน่าเสียดายที่ชนเผ่านี้ กำลังถูกคุกคามจนอาจจะสูญ ในอนาคตได้ ลักษณะเด่น ข้อหนึ่งนะคะ บอตสวานาเป็นประเทศที่ไม่ติดทะเลเลย ข้อสอง บอตสวานาเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูงสุด เนื่องจากบอตสวานาเคยเป็นประเทศที่ยากจนที่สุด แต่สามารถพัฒนาประเทศให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น โดยการทำเหมืองเพชรภายในประเทศ ประเทศบอตสวานาได้ฉายาว่า ดินแดนแห่งความหิวกระหาย เพ ราะว่าประเทศบอตสวานา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกครอบคลุมโดยระบบนิเวศแบบสะวันนา โดยมีทะเลทรายคาลาฮารีทอดตัวอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศ ทำให้ภายในประเทศมีอากาศแห้งแล้ง แต่ยังไม่โดนพระทำโทษอย่างหนักขนาดนั้น
พี่โนดมาโอเค
เพราะว่าทางตอนบนส่วนหนึ่งของประเทศ มีลักษณะเป็นกระทะที่เต็มไปด้วยน้ำในช่วงฤดูฝนที่หล่อเลี้ยงสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยสารอาหารและหญ้าที่มีอยู่
ประเทศเอธิโอเปีย ชื่อเมืองหลวง อาดิสอาบาบา จำนวนประชากร เก้าสิบแปดล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันคน ธงชาติ ศาสนาคริสต์
สถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง เมืองอาดิสบาบาบา เป็นเมืองที่เจริญด้านการค้า วัฒนธรรม ตึกราวบ้านช่อง แถมยังเป็นศูนย์รวมเศรษฐกิจของแอฟริกาตะวันออก จึงเป็นเมืองที่น่าสนใจทั้งด้านของกิน ของใช้ การเป็นอยู่ สอง พิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเอธิโอเปีย ซึ่งจัดแสดงโบราณวัตถุจำนวนมากนับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน ไฮไลท์ของที่นี่คือโครงกระดูกของคุณยายรูซี่ ซึ่งถือว่าเป็นมนุษย์คนแรก ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสปีชีส์ออสเตโรพิเทคัส อฟาเรซิน มีอายุ สามจุดสอง ล้านปี พบครั้งแรกในประเทศเอธิโอเปีย สาม อุทยานแห่งชาติเทือกเขาซิเมียน เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอธิโอเปีย มีการสึกกร่อนของเทือกเขาหลายพันปี ทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามของเทือกเขาที่อยู่บริเวณที่ราบสูงที่โอเปีย มียอดเขาสูงสุดชื่อ ราดดาซาน มีสัตว์ที่น่าสนใจเช่น หมาป่าเอธิโอเปีย เป็นสัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ที่สุดของทวีปแอฟริกา คาดว่ามีจำนวน ห้าร้อย ตัวเท่านั้น หมาป่าเอธิโอเปียมีขนาดและลักษณะคล้ายคลึงกับหมาป่าไคโยตี้ที่พบในทวีปอเมริกาเหนือ แพะวิเลีย และลิงบาบูน ลักษณะเด่น หนึ่ง มีสภาพภูมิประเทศเป็นหุบเขาสูงชันและที่ราบสูง สอง ประเทศตั้งอยู่บริเวณจะงอยแอฟริกา สาม เป็นประเทศที่ไม่ติดทะเล สี่ คนในประเทศประสบปัญหาทุพภิกขภัย เกิดจากปัญหาภัยแล้งในทวีปแอฟริกา และเอธิโอเปียประสบปัญหานี้เป็นอันดับหนึ่งของทวีปแอฟริกา ห้า มีที่สูงเอธิโอเปียที่เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำไนล์ แหล่งอารยธรรมสำคัญของโลก มีชนเผ่าฮาม่าในเอธิโอเปีย เมื่อเด็กหนุ่มเติบโต พวกเขาจะต้องพิสูจน์ความเป็นผู้ใหญ่ด้วยการเปลือยกาย กระโดดข้ามวัวหลายตัวกลับไปกลับมา เป็นการเฉลิมการเป็นผู้ใหญ่ และคนหนุ่มที่ผ่านพิธีกรรมนี้เท่านั้น จึงจะสามารถแต่งงานได้ และหญิงสาวในชนเผ่าจะพอกผมด้วยดินเหนียวหรือไขมันสัตว์ การเต้นรำแล้วนำแส้ให้กับชายหนุ่ม เพื่อให้ฟาดร่างกายของเธอจนกลายเป็นแผล เชื่อว่าแผลเหล่านี้คือความสวยงาม พร้อมทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพี่น้องของพวกเขาอีกด้วย
ประเทศแอฟริกาใต้
ชื่อเมืองหลวง หนึ่ง เมืองเคปทาวน์ ศูนย์กลางฝ่ายนิติบัญญัติ สอง เมืองพริทอเรีย ศูนย์กลางการบริหาร สาม บลูมฟอนเทน ศูนย์กลางฝ่ายตุลาการ
จำนวนประชากร ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านคน ธงชาติ ศาสนาคริสต์
สถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง เมืองเคปทาวน์ เมืองที่มีเสน่ห์รุ่มรวยศิลปะ เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างภูเขารูปโต๊ะ มรดกโลกทางธรรมชาติ เป็นภูเขาขนาดใหญ่ มีรูปร่างเป็นแท่นคล้ายโต๊ะ ที่พิเศษ คือภูเขาลูกนี้สามารถมองเห็นจากทุกจุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในเมือง สอง หาดโบลเดอร์ หาดขวัญใจของน้องเพนกวิน ตั้งอยู่ในเขตเมืองไซมอน ซึ่งที่คุ้มครองทางทะเลของเขตอนุรักษ์ภูเขารูปโต๊ะ เป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุด สถานที่แห่งเดียวบนโลกใบนี้ที่เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติของเพนกวินแอฟริกันทั้งฝูงแบบสุดๆไปเลยจ้า ถ้าเป็นช่วงฤดูวางไข่ก็อาจได้เห็นรังของเบบีที่คุณพ่อคุณแม่เพนกวินกำลังทำหน้าที่ผลัดกันกกไข่อยู่ หรือน้องๆอาจจะเตาะแตะมาจ้าเอ๋เราที่โรงจอดรถเลยก็ได้ สาม แหลมกู๊ดโฮปหรือแหลมแห่งความหวัง อยู่ทางตอนใต้เกือบสุดทวีปแอฟริกาของเคปทาวน์ ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือบาโตโรเมลดิสอาร์ตชาวยุโรปโปรตุเกส แหลมนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแปรปรวนทางสภาพอากาศ ทั้งพายุและคลื่นลมแรง เมื่อก่อนเคยได้ชื่อว่าแหลมพายุ แหลมกู๊ดโฮปทำให้เราได้เห็นทิวทัศน์อันงดงามของแหลมกู๊ดโฮปที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ ต้นหญ้าสีเขียวชอุ่ม แซมสลับไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ทอดยาวริมชายฝั่งแหลมกู๊ดโฮป ลักษณะเด่นในประเทศแอฟริกาใต้ หนึ่ง เป็นประเทศที่มีกลุ่มคนหลายเชื้อชาติ เช่น มีชาวผิวขาว ชาวผิวสี ชาวอินเดีย ที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ แล้วก็มีชาวพื้นเมืองที่เป็นชาวพื้นเมืองดั้งเดิมของทวีปแอฟริกาอาศัยอยู่ในประเทศนั้นด้วย ข้อ สอง เป็นประเทศแรกในทวีปแอฟริกา ที่อนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันจดทะเบียนสมรสได้ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นข้อที่ แอล จี บี ที คิว พลัส รักที่สุด ข้อ สาม ประเทศแอฟริกาใต้มีสภาพอากาศอบอุ่นชื้นตลอดปี โดยทั้งประเทศมีภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทราย คือทะเลทรายนามิบ และทางตอนใต้มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนและอบอุ่นชื้นผสมกัน